สวัสดีครับผมแมงทัพภู ชาแนลนะฮะนะครับมาดูครับกับข้าวช่างมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ให้ช่างได้ทานนะ โอ้ อันนี้จะแกงหน่อไม้นะครับ
ซุป
ซุปหน่อไม้นะฮะ กำลังจะซุปหน่อไม้นะครับ ก็
ต้องรีบแย่
มะละกอนะฮะ ส้มตำนะครับ นะครับ อันนี้เส้นหมี่นะครับ ลวกเส้นด้วยนะครับเนาะ แม่ครัวเรานะฮะ อันนี้ขนมจีนนะครับ มีหลากหลายสีสันด้วยนะฮะ
ต้มบัก เอ้ย ตำบักหุ่ง ต้มหอย
ตำบักหุ่ง ต้มหอย ซุปหน่อไม้ครับ ฮะ
ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ปิ๊บ
ซุปหน่อไม้ส้ม
ตำปลาแห้ง
ตำปลาแห้งนะครับ วันนี้ใบยะนางนะฮะ FC มะเขือเทศนะ เตรียมไว้ให้ช่างนะฮะ นะครับ พริก เนาะ มะม่วงก็มีนะฮะ FC เราไปดูด้านนู้นนะครับเนาะ อันนี้แกงแล้วนะฮะ มาต้มไว้นะครับผม
ผมกระถามันเดือด จะได้คน
รอ อันนี้คืออะไร ต้มอะไร อันนี้หอยใช่ไหม อ๋อ ต้มหอย ต้มหอย
หอยจูบ
หอยจูบ ชอบจูบหอยไหม
นี่ ฮะ เดี๋ยวรอมันเดือด มันยังไม่เดือด เดี๋ยวรอก่อน ประมาณ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะหม้อใหญ่
หม้อใหญ่เนาะ
ครับ
นะครับเนาะ
ผมส่วนมากผมจะใช้ไม้จิ้มฟันเอา
เออ ใช้ไม้จิ้มฟัน ทำไมไม่ใช้ปาก
มันดูดไม่ได้ เพราะว่าหอยมันไม่ได้ทุบ
หอยไม่ได้ทุบเหรอ
ก้นหอยมันไม่ได้ทุบ
อ๋อ
ครับ ถ้าทำต้มหอยแกงหอยอย่างเงี้ย มันต้องทุบก้น
ต้องทุบ
มันต้องเสียเวลา
อ๋อ
กว่าจะทุบหมดเนี่ย หอย 300-400 ตัว
อันนี้เต็มเลยใช่ไหม
มันเยอะมาก เต็มหม้อเลย
เต็มหม้อเลยนะ เอาเหรอ
ครับ
เปิดดูให้หน่อยนะ
เปิดได้ เปิดเลย ไม่ร้อนครับ เพิ่งปิด
อ๋อ โอ้โห เยอะมากเลย FC
รอมันเดือดก่อน มันยังไม่เดือด
รอมันเดือดก่อนนะฮะ นี่นะครับ
ยกหม้อให้หน่อยดิ
ฮะ ยกหม้อนะฮะ
มันคงไม่ร้อนหรอกเนาะ
ก็จะใส่ถ่านนะ FC
เติมถ่านครับผม
เติมถ่านนะฮะ
โอ้โห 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 ไม่ร้อน เทกระจาดเลย
เต็มแล้วนะ เต็มเตา ครับ มีเมนูนะครับ เตรียมให้ช่าง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เพราะว่ามันต้องนี่
ตอนนี้เที่ยงแล้วฮะ อ๋อ เตรียมอาหารเที่ยงให้ช่างนะฮะ เที่ยงแล้วนะครับ
ใส่ดีไหมเนี่ย
นะฮะ ทั้งสองเตาเลยนะฮะ FC
ออกก่อนควันด้วย
โอ้ถึงว่ามันไม่ อันนี้ มันจะดับแล้ว
นะฮะ ใส่ไปแล้วนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเวลานั้นก็ดับถ่านไว้ใช้ด้วยเด้อ ถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรอะ
โอ้ พอแล้ว เยอะ เยอะ
ไม่ เกิน ดับแล้วก็เอาไว้ใช้ต่อได้
โอเค ใส่ไปแล้วนะ เติมแล้วนะฮะ
เอาตัวนี้เข้าหน่อยครับ โอ้ย ทำไมเอาไปไว้งั้น เดี๋ยวมันติดไฟ เดี๋ยว ไม่ร้อง
รู้แล้ว แป๊บเดียว
ฝีมือพี่ล้อมเห็นไหมเนี่ย
อะไรอะ
ก็หนูมีแต่ฝุ่น
เอ้ย แป๊บเดียว
ไม่ร้องจะเอาไปไว้อย่างนั้น
หนูรู้แล้ว
พี่ไทยมา
ติดไฟ
จะเอาไปดับน้ำตรงไหนอะ
เอามาใส่ในนี้แหละ
ควันไม่ต้องใช้นี้แล้ว ควัน เดี๋ยวเอาน้ำดับ
ตั้งแล้วนะฮะ FC นะฮะ เตรียมอาหารเที่ยงนะครับผม
ไหนพี่ครับ สักครู่นะครับ สักครู่ เดี๋ยวผมมาหาวิธีติดไฟก่อน
ติดไฟนะฮะ
อย่างนี้ไม่ได้นะ ทำอย่างนี้ไม่ได้
ติดไฟรักได้ไหมตูมตาม นะฮะ เราไปดูด้านหลังนะครับ เราดูอาหารแล้วนะครับเนาะ เตรียมอาหารให้ช่างแล้ว ทีมช่างนะฮะ เรามาดูการเชื่อมนะฮะ ของช่างพงนะฮะ เชื่อมกันนะฮะ
ดันๆ นะคะ ในช่องช่างพงนะคะ ให้มันถึง 1,300 ไลค์นะ
ครับ
เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ เกือบชั่วโมงแล้ว โอ้ แม่หายไป
จะพี่ชัยก็จะจุดนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมนะฮะ FC
ขอบคุณทุกกำลังใจของ FC ทุกท่านมากนะคะ
จ้ะนะฮะ
พี่ชัย แอดมินพี่ชัยนี่รูปโปรไฟล์นี่สวยๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ ยิ่งกว่า
นี่นะฮะ
แอดมินของหนูร้อย
นี่ด้านหลังนะฮะ ก็จะทำต่อหลังคาลงมาอีกนะฮะเนาะ นี่นะครับ
กัปตันสายตาแกนะกัปตัน จะได้รู้ว่ามันเบา
นี่นะครับ นะฮะ
กัปตัน
หน้าหลังคาก็เตรียมไว้แล้วนะฮะ
ได้ไหม ทำได้หรือเปล่า อ้าว สั้น ไปไม่ได้
ครับ ไปดูรอบๆ ก่อนนะฮะ FC ครับ สังเกตเสื้อของพี่ไทยนะฮะ เสื้อสวยเลยนะครับผม พี่ไทย ซื้อเสื้อมาจากไหนอ่ะ
โอ้ ซื้อมาอยู่ตลาดอ้ายเอ้ย
โอ้โห ลายสุดยอดเลยนะครับผม
ขี้ยางใหม่
เป็นเสื้อมือสอง เขาซื้อมา
มือสองเหรอ
50 บาท
โอ้ ถูกใจสาวๆ นะ FC
เพราะมันน่ารักเอ้ย
สวัสดีพี่เป้า
ครับผมเนาะ ลายสวยมากนะฮะ
สวัสดี วันนี้ทำอะไรจ๊ะ สนุกจัง
ครับผม นี่นะครับ
ต้มนะครับ ต้มหอยนะครับ
ผักนะครับ FC เยอะอยู่นะฮะ อ๋อ นะฮะ ผักเยอะอยู่นะครับ นี่มะเขือนะ FC นะครับ มะเขือนะฮะเนาะ ดูแต่ละขนาดกันนะ FC นี่ครับมะเขือนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ใช่ <laughs> ใช่ สั้นยาวใหญ่นะฮะ <laughs> มีหมดนะ FC เนี่ยครับ FC นี่ครับ FC แล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะฮะ เตรียมให้ช่างข้าวเที่ยงนะฮะ FC เนาะ ก็ผักนี้นะครับ เหมาะที่จะใส่สุกี้นะครับเนาะ แล้วก็ใส่หมูกระทะนะฮะ หอมมากเลยครับ เนี่ยนะฮะ FC หอมด้วย หอมมากเลยนะครับ ผมชอบอันนี้มาก ผักอันนี้มากเลยนะฮะ เวลาต้มใส่ก๋วยเตี๋ยว มาม่าอะไรต่างๆ เนี่ยครับ มีหลายชนิดนะฮะ FC นี่นะครับ
ระหว่างรอมันเดือดนะครับ
นี่ครับ ไปดูอันนั้น
น่าจะติดไฟยากอยู่
รอเดือดนะฮะ รอ
กว่ามันจะติดไฟได้ ต้องใช้เวลา
เท่าไหร่ครับผม
นะครับ
เท่าไหร่
ประมาณ 10 นาที
10 นาทีนะฮะ ที่เอาพัดนะฮะ FC นะครับ นี่นะฮะ ก็มีช่างนะครับ ก็มาทำบ้านนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะนะ ทำโครงหลังคาอะไรต่างๆ นะฮะ ทางใต้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้นะครับ มีเมนูหลายอย่างเลยนะครับ เตรียมให้ช่างได้ทานกันนะครับ นะฮะ โอเคครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แมงทับพลูชาแนลครับผม